โอเค สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือมีหลายคนที่บอกว่าโหลด พี ซี Manager HUAWEI ยังไง อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ เพราะมันเป็นเทคโนโลยีของทาง HUAWEI เลยที่เขาให้มานะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูก่อนที่เขาให้มานะ แล้วบวกกับถ้าเราใช้โน้ตบุ๊ก HUAWEI อยู่แล้วนะครับ ก็ตามนี้เลย หรือเป็นพวกเดสก์ท็อปที่ HUAWEI เขามีวางขายก็สามารถดาวน์โหลดได้ร่วมกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีเข้าไปดาวน์โหลด พี ซี Manager นั้นเข้าดาวน์โหลดยังไงนะครับ โอเค อันนี้ห้ามขั้นตอนไปเด็ดขาดนะครับ หรือว่าห้ามกดอ่าข้ามช่วงวิดีโอนะครับ เพราะอันนี้ผมลงแบบเร่งด่วนเลย เพราะเห็นมีคนสอบถามหรือถามหากันเยอะเลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดาวน์โหลดกันเลยนะ เข้ามาที่เบราว์เซอร์ก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัว Google Search นะครับ หรือว่าค้นหาก็ได้ แล้วก็พิมพ์คำว่า พี ซี Manager นะครับ HUAWEI อ่า แล้วก็คำว่าดาวน์โหลดนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะมันจะขึ้นมาแล้วนะครับ ตัว พี ซี Manager ดาวน์โหลดของ HUAWEI ซึ่งอันเนี้ยดูดีๆนะครับ มันจะมีข้างบนกับข้างล่าง ข้างบนเนี่ยมันจะไม่ขึ้นเป็นไฟล์ดาวน์โหลดนะ แต่ถ้าข้างล่าง อ่า เดี๋ยวผมพาดูปึ๊บ โอเค ขึ้นมาเรียบร้อย ในส่วนของตัว พี ซี Manager นะครับ ก็ขึ้นมาให้เราทำการดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เรากดเข้าไปนะครับ หนึ่งครั้ง อ่า ขึ้นไฟล์มาแล้ว รอสักครู่หนึ่งนะครับ วันนี้ออกมาทำนอกสถานที่ ช่วงโควิดดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ โอเค แล้วก็ทำการแตกไฟล์นะครับ ถ้าเรามี WinRAR มันก็แตกไฟล์ได้เหมือนกันนะครับ หรือเราจะแตกไฟล์ zip ก็ได้ เหมือนกันเลย โอเค พอแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นโฟลเดอร์ตัวนี้มา ซึ่งจริงๆแล้วมันจะขึ้นตัวนี้มาก่อน แล้วก็มาที่โฟลเดอร์นี้ พอเราแยกไฟล์เสร็จแล้วเนาะ อ่า กดเข้าไปนะครับ เราจะเห็นตัวนี้เลยนะครับ เห็นตัวนี้เลย อ่า เดี๋ยวทำเป็นไอคอนขนาดใหญ่ให้ดู อ่า จะเห็นเป็นตัวนี้นะครับ ก็ทำการติดตั้ง อ่า ขึ้นมาละ โอเค แล้วก็รอสักครู่หนึ่งปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ พอดีทำเร่งด่วนหน่อย ปกติแล้ววันนี้ผมมีธุระนะ ผมก็เลยรีบทำก่อน เพราะเห็นคอมเมนต์มาแล้วก็สงสัยกันว่า ดาวน์โหลดอะไรยังไง ทำยังไง ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ช่วงนี้ก็พยายามหมั่นอัปเดตนะครับ เพราะว่าหากใครใช้ Windows สิบเอ็ด เนี่ยก็ทำใจนิดนึงเนาะ เพราะมันยังมีบั๊กอยู่ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ นะครับ อ่า ขึ้นมาละเรียบร้อย แล้วก็ตรวจสอบระบบ ไล่เช็ค driver ทุกอย่างนะครับ ของในตัวเครื่องนั่นเอง สแกนนิ้วมืออะไรอย่างนี้ เช็ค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 ละเอียดยิบเลย อันนี้ผมไม่ข้ามนะ พอเราติดตั้งเสร็จแล้วให้ช่วยดูด้วยนะครับ ดูดีๆไว้ว่ามันอัปเดต ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยัง ถ้าหากยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อย่ากดข้ามเด็ดขาดนะครับ โอเค อ่า มีส่วนไหนไปดูรายละเอียด โอเค เนี่ยขึ้นมาเพียบเลย อ่า อ๋อ มีคีย์ลัดตัวเดียว โอเค เรากดทำการปรับปรุงไป รอสักครู่หนึ่ง แล้วก็เวลาอัปเดตตัว Huawei พี ซี Manager นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะสอน สอนในนี้เลยเนี่ย ให้เรามาคลิกตรงนี้เนาะ อ่า เราจะเห็นว่าตรวจสอบเวอร์ชันนะครับ หรือว่าตรวจสอบการอัปเดต ให้เรากดไป อ่า ตรวจสอบ อ๋อ กำลังอัปเดต driver อยู่ ถ้าหากว่ากำลังอัปเดตอยู่หรือ หรือกำลังปรับปรุงอยู่นะ ห้ามกดข้ามนะ หรือว่าห้ามกดยกเลิกเด็ดขาดเลย รอสักครู่หนึ่ง โอเค อันนี้เสร็จสิ้นละ แล้วในส่วนของตัว อ่า เป็นปัจจุบันละ เรียบร้อย โอเค อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญ อ่ะ ทิ้งท้าย HUAWEI Share นะครับ อ่า อันนี้เป็นรุ่น Mate เนาะ ตัว Mate สามสิบ ผมใช้เอง เอานี้เชื่อมต่อ โอเค อ่า เห็นคำว่า HUAWEI Share ไหม ปึ๊บ เปิดปั๊บ เอาแตะ เอาโทรศัพท์แตะได้เลย เชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ โทรศัพท์ กดเชื่อมต่อ อ่า จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ ให้เราเชื่อมต่อได้เลย อ่า เรียบร้อย ทำการอนุมัตินะครับ รอสักครู่หนึ่ง ในกรณีที่ว่าเราอยากให้โทรศัพท์มาแชร์ที่หน้าจอเนาะ อ่า กดไป นะครับ ปึ๊บ อ่า แชร์ทำงานร่วมนั่นเอง ขึ้นมาละ เรียบร้อย กดไปเลยนะครับ ถัดไป ถัดไป ไป โอเค มาละ ก็ทำงานได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็หากใครที่กำลัง สงสัยว่ามันรองรับ ซี พี ยู ตัวไหนเนาะ อ่ะเดี๋ยวนี้ผม พาดูก็คือ ซี พี ยู อ่ะที่มันรองรับในการแชร์หน้าจอนะครับ ให้เป็นซีรีส์เก้าร้อย ซึ่งมีหลายคนอ่ะ งงว่า HUAWEI Share เนี่ยมันจำกัดไว้ส่วนไหนบ้าง ถ้าเป็นตัว ซี พี ยู ชิปตัว Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์เนี่ยมันจะแค่โอนถ่ายพวก อ่าสำรองข้อมูลถ่ายภาพ หรือว่าสำรองข้อมูลวิดีโอได้เท่านั้นนะครับ เราไม่ต้องต่อสายก็ได้หรือต่อสายก็ได้นะครับ แต่มันจะแชร์หน้าจอไม่ได้แค่นั้นเอง ตัวเป็น Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ ย้ำอีกครั้งนะครับ Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ หรือเป็น Kirin ซีรีส์เจ็ดร้อยเนี่ยมันจะแชร์ไม่ได้ บวกกับตัว Kirin แปดร้อย เช่นกันนะครับ อ่า ถ้าเป็นเฉพาะบางรุ่นเนาะ อย่างตัว MatePad Pro เนี่ยอ่าแชร์หน้าจอร่วมกันได้ แต่ถ้าเป็นตัว พวก Kirin เก้าร้อย เนี่ยก็แชร์หน้าจอได้เลย อ่ะ อันนี้เป็นตัว Mate สามสิบ Pro เนาะ ตัว ซี พี ยู นะครับ เป็น Kirin เก้าเก้าศูนย์ ตามนี้เลย ซึ่งหลายคนจะได้ไม่ต้องสงสัยว่าอ่าตัว ซี พี ยู ตัวเนี้ยมันทำไมถึงแชร์หน้าจอได้ ทำไมถึงเปิดหลายหน้าจอได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาดูว่า ตัวเนี้ยมันแชร์ได้กี่หน้าจอนะครับ โอเค อ่ะ หน้าจอที่หนึ่งนะครับ ต่อไป อ่า ต่อไปอัพเอง เอาไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวไว้ก่อน ข้ามไปก่อน อ่า อืม อ่า รูปภาพปุ๊บ อ่า หน้าจอที่สาม แชร์ได้เต็มที่สามหน้าจอนะ ย้ำอีกครั้งแชร์ได้เต็มที่สามหน้าจอนะ อ่า ถ้าใครงงตรงนี้ คอมเมนต์นะครับ จะได้เข้าใจ ถ้าเป็นตัว Kirin เก้าแปดศูนย์ ก็ถามว่าแชร์ได้กี่หน้าจอเต็มที่นะครับ สองหน้าจอ แต่ในอนาคตเห็นเขาบอกว่าน่าจะแชร์ได้สามหน้าจอเท่ากับตัว เก้าเก้าศูนย์ นั่นเอง ก็ฝากไว้เลย จะได้ไม่ต้องงงหรือว่าสงสัยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ หากใครใช้ตัวแท็บเล็ตหัวเว่ยนะครับ ก็สามารถแชร์หน้าจอได้ร่วมกัน หรือ ทำเป็นจอที่สองก็ได้เลย ตามคลิปที่ผมแปะลิงก์ไว้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับ ว่าแชร์หน้าจอที่สองแชร์ยังไง เพื่อที่เป็นจอที่สองให้กับเรา นั่นเอง เวลาเราใช้งานดูหนังฟังเพลงไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับ จะได้สบายตาหรือว่าเอาไว้เทรดหุ้นดูแลต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ ทำได้หมด เพราะว่าซึ่งมัน โอ พี เลยทีเดียว เวลาเราไปใช้งานเนี่ย โอเค ประมาณนี้นะครับ หากใครสงสัยอยู่ก็คอมเมนต์ตามนี้ โอเคครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ